อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยอ่าอาจจะลงไปข้างล่างไม่บ่อยนักเพราะว่าหน้ามืดนะครับหน้าไม่ได้มืดที่เป็นลมแต่ว่าหน้ามืดไม่มีไฟนะฮะแต่ลงไปได้ฮะติดเสื้ออ่ะค่อยๆค่อยๆอ่ามีไฟอยู่มีไฟอยู่เดี๋ยวลงไปหานะจ๊ะเดี๋ยวลงไปหาเดี๋ยวลงไปหาสักครู่อะไรนะฮะได้ยินครับนั่นแหละว่าอะไรล่ะเห็นปากขมุบขมิบไม่ได้ยินใช่ไหมมามีไฟแล้วก็โอเคหน่อยแหมบอกตัวจริงอ้วนจังแล้วแต่วันพี่วันนี้กินเค็มไปหน่อยหน้าบวมพี่ก็หน้าตาดีขอบคุณครับไม่รู้จะเดินไปทางไหนนะมาขอบคุณมากครับแม่นะฮะอาจจะลงลงขึ้นขึ้นกันอย่างนี้นะคุณแม่ครับนะเพราะว่าตรงนี้มีร่องอยู่ตรงนี้โอ้โหอันตรายโบโบลองตกไปดูสิไม่ได้นะโอเคนึกว่าทำได้อารำวงกันสักนิดนึงครับอาจจะขึ้นมาไม่ได้แต่คุณแม่สามารถลุกลำได้แล้วก็ระวังตั้งวงกระแทกดั้งเพื่อนคนข้างหน้าข้างๆนอนเยอะเป็นนิดนึงขอบคุณครับคุณพี่โอ้โหคุณพี่ชื่นชมว่าสุดยอดงี้ผมก็ตื้นตันใจผมจะล่วงเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ยเดี๋ยวแม่รอรับได้ได้ครับป๋าสักครู่นึงครับป๋าหาป๋าก่อนป๋ายิ้มแป้นรอละขอบคุณครับนี่ขอบคุณครับรวยๆขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าสบายละอ่ะตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้วจับมือจับไม้ได้เต็มที่ครับมาจับไม้ด้วยจะฟาดใครแล้วแต่นะครับไม่จับไม้ก็ได้ครับเดี๋ยวเสี้ยนตำ
อันอย่าไปไกลโทรศัพท์แม่ซูมได้น้อย
อย่าไปไกลโทรศัพท์แม่สูมได้น้อย
ไม่หนูหนูให้หนูให้หนู
อ่ะให้หนูอ่ะไปไปโบ
เอาให้อันนี่เอาอันของอันอยู่นี่
เคลียร์ตัวเองไปเคลียร์ตัวเองไป
ของอันอยู่นี่
อ๋อขอบคุณครับ
ของแม่พรนะลูก
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ลูกอ่ะ
ลำเอียงให้ดูซินี่นี่ตลกใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้
ของหนู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะลูกไม่ได้เจอตั้งหลายงาน
ไม่เจอหลายงานข้างนี้ก็ได้ครับแม่
เดี๋ยวเจอกันยี่สิบเจ็ด
ได้ครับได้ครับ
ฟัง
โอเคครับผมครับแม่ใช่รู้อยู่ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าได้ได้ไปทุกทางแหละจ้ะนะไปทุกทางครับตอกซอยไหนมีผมเดินไปหมดจ้าถ่ายเลยแม่จ๋า
เดี๋ยวให้แม่เขาถ่าย
อ่าโอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ได้ครับ เพลงอะไรก็ได้ที่อันร้องได้ร้องให้ฟังหน่อย เพลงอะไรดีล่ะ เพลงอะไรก็ได้ ช้าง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 ได้เห็นช้างหรือเปล่า มันจะโตไม่เบาแม่ตั้งแต่ขาเจ็บนี่เป็นเป็นมากเหมือนกันนะ
เอาหันมาค่ะหัน
เอาเพลงอะไรดีแม่ เพลงไหนก็ได้นะ
อันหันมาทางนี้หน่อยอันหันมานี่หน่อย
ใต้เงาโศกแล้วกัน นะน่าจะไม่โดน พี่คิดถึงเธอเหมือนใจ จะขาดอนาจใจนัก ที่แห่งความรักบีบคั้นดวงใจ ประมาณนี้แม่มันไม่รู้จะรอดป่ะ ขอบคุณครับรอดจนแล้ว พูดไปเรื่อยนะแม่นะ แม่ก็เดินเก่ง แทนความคิดถึงนะไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจไม่เคยว่างนาน เพราะว่าคิดถึงเธอทุกวัน เป็นคนสำคัญ ที่ฝันอยากเจอ ลองลิเก ลองลิเก อ่ะแม่ร้องสิ ลองลิเก อะไรนะแม่
พอข้างหลังป้าแม่อ้อยเลย
เพลง
พออยู่ข้างหลังแม่อ้อยขึ้นไปข้างหลังแม่อ้อยข้างหลังข้างหลังแม่อ้อย
อะไรนะ อ่ะเป็นลิเกคนจน เราแค่นี้ จะอ่ะ เดี๋ยวโทรตามน้องซันมาแป๊บ ถ้าจะยาวขอบคุณครับ อะไรนะแม่ เสรีขอพรโอ้โหเพลงขอบคุณครับ ไปขอเพลงมาได้ครับแม่ <coughs> เสรีขอพรนะ สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอ บารมีพ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
อันครับไลฟ์สดคนแบกรัก
อะไรนะฮะ ไลฟ์สดคนแบกรัก แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา ครับผม ครับฝั่งนู้นยืนตะคริวขึ้นแล้วเนาะ ได้ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะเดี๋ยววนไปให้ครบนะครับเดี๋ยวจะน้อยอกน้อยใจกันนะ ได้ได้ครับถึงแน่แม่จ๋า ครับขอจับหน่อยได้เลยครับจับเลยครับ จับเลยครับโอ้โหจับอย่างเดียวไม่รูดแหวนนะแม่นะ นะ เดี๋ยวต้องขึ้นลงขึ้นศาลกัน ครับ อ่ะโอเคอ่ะจับจับแบ่งแบ่งกันจับ ครับครับ อ่าได้ครับ เหงื่อออกสิครับแหมหิมะตกขนาดนี้ ครับครับครับ อ่ะ ได้ครับขอใส่แหวนนะครับ ได้ครับขอมั่นเหรอครับแม่ได้ครับได้ครับ มั่นให้หลานสาวใช่ไหมครับ โอ้หลานสาวสามขวบครึ่งเอาละเดี๋ยวพี่จะรอ อ่ะขอบคุณครับอันนี้ลูกใครครับเนี่ย โอเคครับอาถ่ายเดินหน่อยแม่จ๋า น้องใบตองนะโอเค อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักนะจ๊ะขอบคุณปากหวานนะแม่หน้าครบ จ้ะมามาขอบคุณครับอ่ะ อุตส่าห์ไม่กินข้าวเลยแม่กินสักนิดนึงเถอะนะ กินสักหน่อย เอามือไหนดีอ่ะจ้ะนี่จ้ะ อ่า ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเร็วแม่ไม่กินข้าวมาด้วยเดี๋ยววูบ อ่าขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับอ่าฝั่งนี้มาแล้วครับมา ยาวๆ ขอเพลงอะไรครับแม่ ขอโทษที่คิดถึง แม่เปิดเพลงอื่นบ้างไหมเนี่ย อำนาจแห่งความคิดถึงนะ อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้า กังวล หัวใจเลื่อนลอย ขอบคุณครับเสียงยังใสอยู่นะขอบคุณครับ Amazing สุพรรณวันนี้มาสับสระบุรีแม่ แต่ร้องได้แต่ร้องได้ร้องให้ฟังได้ไปไหมแจ่มจันทร์และไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมา น ประมาณนี้จ้ะแม่ แม่มองเหมือนลุ้นอะไรสักอย่างหนึ่งขอบคุณครับคุณพี่ครับ กลัวไม่ร้องให้ใช่ไหมแหมจะจบเพลงแล้วไม่ร้องได้ไงขอบคุณครับ กระทงหลงทางมีครับวันนี้เอามาด้วยขอบคุณครับ จับมือได้เลยครับไม่ต้องเขินอายขอบคุณครับ จับได้เลยครับครับครับผมฉีดวัคซีนครบแล้วครับไม่กัดแน่นอนครับ นะ ถึงผมกัดก็เป็นแค่รอยเขี้ยวไม่มีเชื้อ ครับจับได้เลย อะไรนะ มนต์คาถาการของของพี่พี่การรัตนะร้องไงนะ ร้องยังไงนะเดี๋ยวพี่กลับมาถามใหม่ ครับ จับมือจับมือ อ่าแม่อย่าไปบังคับลูกสินะจะร้องไห้นะ โอเคจ้ะรูดหมดเลยเหรอแหม อ่ะมา แม่อยากฟังเสียงโทรหาแม่ด้วยนะได้แม่ว่างช่วงไหนสักตีสองครึ่งได้ไหม ว่างทั้งวันเลยนะแหมดีจริงๆครับผม มาคุณแม่กวักมือเรียกแล้ว นะฮะได้ครับได้ครับ ผมไปทั่วทิศเลยครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ อ่าได้ครับได้ครับได้ครับ
โอ้ยสั่นสั่นสั่น
คุณแม่อย่าสั่นเลยนะ แม่ ขอบคุณครับ ได้ครับจับมือได้เลยครับ
ขอเพลงหน่อย
ขอเพลงอะไรครับ
ลม
ลม
นี่ลูก
ฝากไว้คนบนฟ้าจากแม่ได้เลยแม่ ลม เจ้า เอ๋ยฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ขอบคุณครับแม่ ไม่ไม่ร้องไห้นะแม่นะครับครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ตรงไหนจ๊ะแม่
กล้องนู้นกล้องนู้น
อ่ะโอเคครับมาได้ครับ อ่ะ ขอบคุณครับไลฟ์สดได้ครับรักเธอทุกพศ ฉันรักเธอ รักเธอสุดๆไม่มีวันหยุดแม้แต่เสาร์อาทิตย์
เป็นไงล่ะ
ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต ประตูหัวใจก็ ปิด ไม่เคยคิ
ไม่รู้เขาบอกให้หมุนเราก็นึกว่าหมุนตัว
ดรักใคร ขอบคุณครับแม่ครับ ได้ครับแม่ หนูก็ได้แค่นี้หนูติดพุงแล้วไม่ไหวแล้ว
ร้องแทนลูก
แม่ลอง นักโทษที่รักนักโทษรักนักโทษที่รัก นักโทษรักแม่นักโทษที่รัก สรุปใครรักใครกันแม่ เรารักกันแน่นอนนะนี่ confirm
ไลอันไลอัน ไลอัน
แล้วยังไงล่ะแม่นักโทษที่รักอ่ะ
ไม่รู้เขาขอมา
นักโทษรักหรือเปล่า
อาจจะมั้งมั้ง
มั้ง นักโทษรักนะ
คุยกันอีกนานไหมสองคน
ขอบคุณครับ หยิบมาเป็นปึกนึกว่าจะให้ทั้งหมด มีต่อได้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 เดี๋ยวจะแวะมาบ่อยๆนะ
โทษรักแม่
ได้ครับ อ่ะ จ้า จดหมายคุณแม่อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
เนี่ยอยู่ในนี้แหละที่ถืออยู่เนี่ย
ไหนละแม่มีแต่ไม้
ขออุ้มลูกตามเมีย
อ่าอุ้มลูกตามเมียได้ได้ ได้ครับ นกกรงหัวจุกได้ไหมแหมนึกว่าจะหายไปนานแล้วเพลงนี้กลับมาอีกแล้ว อ่ะเดินอ่ะนกกรงหัวจุกกันไหนอัดคลิปไปแล้ว อ่ะเสียงนกกรงหัวจุกมันริกอ่ะ จอกกิ๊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 กจอกจอกลิกลิกติ๊กแกวดอ่า ต้องทำใช่ไหมพี่โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ดูแต่ในโทรทัศน์นะโอ้โทรทัศน์
ถูกต้องนะแม่ถ้าแม่เห็นในตู้เย็นนี่แปลก
ใช่ในตู้เย็นเนี่ยเป็นเนื้อสดอ่ะเมื่อกี้คุณแม่คนไหนอุ้มลูกตามเมีย และนักโทษรักยังไม่ได้นักโทษรักเลย นักโทษรัก ได้โปรดนักโทษที่ถูกขัง อยู่ในตารางสี่ห้องหัวใจของคุณ แล้วแต่ศาลจะสั่งประหารหรือคิดการุณผมสารภาพแล้วคุณว่ารักรักรักตักใจ อุ้มลูกตามเมียคุณแม่ตั้งกล้องเลยครับมา แล้วกลับไปฟังสักสี่สิบรอบ เอายังครับ มาแล้วนะมา
แล้วก็เก็บเศษแก้ว
<coughs> อ่ะ อ่ะเก็บเศษแก้วด้วยระวังเหยียบตำนะแม่นะ อ่ะอุ้มลูกก่อน อุ้มลูกน้อยกลอยตา สืบถามหา แก้วตา ของพี่ กลับจากงานเมียทั้งบ้านไม่มี เจ้าแอบหนี ทิ้งลูกหนี ไปกับใคร เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคเมียไปไหน ทำไมแม่ไม่พูดดังๆกับแม่กระซิบทำไม อ่ะเก็บเศษแก้วอ่ะมามาตั้งกล้องรอละ เก็บเศษแก้วอ่าคุณยายจ๋าระวังเหยียบเศษแก้วอะไรนะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีไม่มีครับเดินน่าสะดวก อ่ะเดินต้องเก็บเศษแก้วก่อนนะ
แล้วก็หยาดเหงื่อเพื่อแม่สุดท้าย
อ่ะ อ้าวหยาดเหงื่อมาอีกแล้ว มา เศษแก้วก็ลืมเนื้อไปแล้วอ่ะ มามาแม่มาอย่าเพิ่งเพิ่มอย่าเพิ่งเพิ่มนะแม่นะ อ่ะเก็บเศษแก้วก่อนนะ อะไรไม่รู้ลืมดวงตาซื่อๆไม่ต้องร้องแล้วใช่ไหม อ๋อร้องโอเคชอบดวงตาซื่อๆนี่หรือคือคนอกหัก ใครใจดำนะ ถึงมาคิดหักอกเธอ อาหยาดเหงื่อเพื่อแม่ อาลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ แม่ซื้อหนูไว้ที่บ้านไหม ซื้อหนูไปเลยอ่ะเอาไว้ที่บ้าน
จากแม่เอ๋บ้านหัวนานะ
จ้าจ้าจ้า
แบ่งขายไปโลไหมหนูอ่ะ
ขอบคุณครับแบ่งขายเป็นโลโอ้โห ฝากใจใส่กระทง เดี๋ยวหนูจะต้องมาเคลียร์ตรงนี้ว่าแบ่งขายเป็นโลไหมเนี่ย ฝากใจใส่กระทง พระแม่คงคา ช่วยพากระทงลูกไป ขึ้นสูงด้วยไง ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพระยา ลูกเอาหัวใจ ลูกใส่กระทงลอยมา ขอวอนแม่คงคา ช่วยรักษาหัวใจลูกที ครับแม่ อะไรนะฮะ ลูกทุ่งคนยากเอ๊ะชอบขอเพลงยากๆกันนะลูกทุ่งคนยากได้ครับอ่ามีจดหมายใหม่แล้วนะฮะ หลาวลมที่เรนูนะครับ อ่าหนูหนูจัดเพลงต่อก่อนเลยเอาจดหมายมาเพิ่มเหรอเอาฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ